ครับผมสวัสดีผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
ผมอินดี้
ตอนนี้เราอยู่กับทีมงาน วงดุริยางค์นะครับจริงๆเราอยากจะเรียกวงโยนะปรับมาใช้วงโยเพราะว่ามีหลายๆคนก็สายเป๊ะเขาไม่ยอมนะครับที่เราเรียกวงดุริยางค์เพราะว่าวงดุริยางค์ต้องเป็นวงนั่งเล่นวงขนาดใหญ่อะไรเงี้ย วงเรายังใหญ่ไม่พอที่จะเป็นวงดุริยางค์ <laughs> วันนั้นเรียกวงโยนะครับ ช่วงนี้ช่วงพักปากนะเดี๋ยวผมหมูถ่ายคลิปให้ดูก่อนเพราะว่าเย็นนี้ไม่มีคลิปลงนะครับ นะถ่ายคลิปให้ดูก่อน นะวันนี้จะเป็นวันที่เท่าไหร่นะเจเจ วันพุธที่สิบสี่มั้งอ่ะสิบสี่แหละวันพุธที่สิบสี่สิงหาคมนะครับนะก็ทุกวันพุธเราก็จะมาซ้อมกันแบบนี้นะครับเพื่อซ้อมเดินแถวนะครับนะวันพุธเนี่ยก็จะมีชุมนุมนะครับชั่วโมงชุมนุมแล้วก็ช่วงเช้าเราจะซ้อมเดินแถวก่อนแล้วก็ช่วงชั่วโมงชุมนุมเราจะกลับมาซ่อมนะครับถ้าเกิดว่ามีต่อเพลงเราก็จะไปต่อเพลงในห้องในห้องกันนะครับแต่ช่วงนี้ก็อ่ามา มาซ้อมเดินกันนะครับวันนี้สมาชิกทีมงานมาเยอะมากนะครับไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่น่าจะน่าจะเต็ม นะเพราะว่ามองเห็นนี่ยังไม่มีใครขาดนะครับ นะถ้าฝอยมานี่ถือว่าครบ แงว <laughs> ฝอยมาถือว่าครบช่วงนี้พักปากนะครับเราซ้อมกันมาแล้วประมาณทักสิบห้านาทีเรามีเวลาแค่วันละครึ่งชั่วโมงนะครับช่วงที่พวกเขาเข้าแถวกันช่วงที่นักเรียนปกติเข้าแถวนะครับเรามีเวลาวันละครึ่งชั่วโมงในการมาซ้อมตอนนี้ซ้อมไปแล้วสิบห้านาทีให้พวกเขาได้พักปากพักไหล่ก่อนนี่อันนี้ไหล่จะหักอยู่แล้ว snare ตัวนี้หนักมากๆเป็นไงบ้างน่าจะประมาณกี่โลลองกะดิ
สี่ห้าโล
สี่ห้าโลเออกองใหญ่ไม่เท่าไหร่เพราะว่าพวกเขาตัวใหญ่นะครับกองใหญ่น้ำหนักไม่เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ไม่เท่าไหร่นะครับนะแต่ snare นี่ snare นี่หนักมากๆนะครับ snare ตัวดำไม่มีใครใช้เหรอ
ไอ้นี่
โอ้ เป็นไงลูก snare ตัวดำ
หนักมากครับ
หนักมาก <laughs> ดูไหล เออ ก็นี่ครับสมาชิกทีมงานเราวันนี้เจ็ดสิบกว่าคนนะครับเดี๋ยวนับก่อนแป๊บนึงสิบสี่คูณห้าสิบ
เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบบวกหนึ่ง
สิบเอ็ดครับ
เจ็ดสิบเอ็ดคนโอ้โห เกือบเต็มเลยเจ็ดสิบเอ็ดคนแต่เรายังเหลืออีกรับได้อีกประมาณเก้าคนเราต้องการแปดสิบคนวันนี้คุณหมูให้โจทย์ใหญ่เด็กๆก็คือถ้าเกิดว่าใครเดินไม่ได้เราจะไม่ให้ออกงานนะครับอันนี้เอาจริงนะ นะเพราะว่าเห็นมีบางคนก็ยังไม่ได้จริงๆนะครับพอไม่ได้จริงมันก็ทำให้เพื่อนก็ต้องซ้อมกันเหนื่อยแล้วก็แถวมันสเปะสปะนะครับ เพราะนั้นก็ออกมาเป็นอะไรดีกว่าพอเราถ้าเราเล่นไม่ได้หรือเราเดินไม่ได้ก็ออกมาเป็นอะไรดีกว่าแต่ว่าก็จะมีโจทย์ให้อยู่ถ้าเกิดว่าเดินไม่ได้ก็ขอให้เล่นได้นะครับ นะถ้าเล่นได้ก็จะมีเงื่อนไขว่าเออเดี๋ยวมาเล่นนะครับมีอยู่สองอย่างหนึ่ง ถ้าถ้าเล่นไม่ได้ไม่ให้ออกงานสองถ้าเดินไม่ได้ไม่ให้ออกงานถ้าทำสองอย่างนี้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าทำได้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ให้ออกงานอยู่นะครับนะไม่ว่าจะงานในโรงเรียนหรืองานนอกโรงเรียน อ่าเป็นไงโอปอเป่าได้ไหม
ได้อยู่มั้งครับ
ได้อยู่ได้อยู่เท่ากับ
ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับนะว่าเราเพิ่งจะต่อเพลงกาวกีฬาในห้องไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะแล้วก็ไม่เคยไม่ได้ซ้อมกันอีกเลยจนกระทั่งมาวันนี้นะครับนะเดี๋ยววันนี้จะโชว์เพลงกาวกีฬาเวอร์ชั่นในห้องซ้อมนะครับแล้วก็ออกมาเล่นครั้งแรกเลยข้างนอกนะครับมาดูว่าพวกเขาจะไหวขนาดไหนสำหรับเพลงกาวกีฬาครับผมอ่ะทุกคนพร้อม เครื่องขึ้น มาดูกันเร็วๆสดๆเลยนะครับ ว่าเพลงกาวกีฬาพวกเขาเมื่อกี้ซ้อมเดินกันมาแล้วนะครับแต่ว่าสเต็ปเท้าอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่ามันต้องใช้เวลาซ้อมเยอะนะครับ อ้าวแถวตรง set up กองพร้อมขึ้นกาวกีฬานะครับยืนเล่นธรรมดายังไม่ต้องซอยเท้านะครับเตรียมหนึ่ง สอง หนึ่งสองสาม Set up ไว้ อันนี้ก็เป็นกาวกีฬาเวอร์ชันที่เล่นไม่ได้ทุกคนนะครับก็มีบางคนได้บางคนก็ยังไม่ได้เพราะว่าเด็กใหม่บางคนยังเป่าเครื่องไม่เป็นเลยนะครับเราก็หัดไปเรื่อยๆนะครับนะนี่คือการเน้นปริมาณเน้นเยอะๆนะครับฝึกหลายๆคนไว้เยอะๆนะครับคนได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไรขอให้เด็กๆได้จับเครื่องดนตรีแค่นี้ผมว่าน่าจะคุ้มแล้วอย่าง snare เนี่ยก็ไม่ใช่ตีได้ทุกคน snare มีกี่คนเสียเก้า สี่คน อ๋อนู่นนู่นคนหนึ่งเออนี่ snare นี่ต้องหน่วยก้านดีนะครับตัวจ่อยๆผอมๆแบบนี้เขาห้ามตีนะครับแต่เด็กเส้นไงเด็กเส้น <laughs> เด็กเส้น อ้าวตามสบายพัก โอเคเดี๋ยวจะออกเดินไปสนามไปกลางสนามกันนะทุกคน ออกเดินไปกลางสนามกันนะครับ นะด้วยเพลงกาวกีฬา จัดระเบียบร่างกายให้ดีนะครับจัดระเบียบร่างกายให้ดีเท้าขอให้พร้อมมากที่สุดนะ อ่ามีสติเพลงเดียวเลยเพลงเดียวเลย โอเคใกล้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะเดิน เข้าสนามด้วยเพลงกาวกีฬาเอาไหมเจเจลองดูไหม แล้วแล้วครูไม่มีมือโบกด้วยนะมือหนึ่งครูจับกล้องมือหนึ่งครูจับคาเบล เออวันนี้ทุกคนก็จะตามมีตามเกิด คิดว่าพวกเราจะนำแถวเข้าสนามได้ไหม
โอ้ยได้ง่ายมาก
ได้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 หนูคิดว่าไงลูก
ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> อ๋อนี่นี่ใช่ไหมน้องที่ว่าเป่าได้ใช่ไหมน้องน้องชื่ออะไรนะ
พิมพ์
ไม่ไม่อ๋อน้องพิมพ์น้องพิมพ์ที่ว่าเป่าได้แล้วนะเออ โอเคหน้าเหมือนพี่ตองนึกถึงพี่ตองสมัยแรกๆเลย <laughs> อ้าวพร้อมเดี๋ยวเราจะเดินเข้าสนามหรือยังเครื่องขึ้นครับเครื่องขึ้นแถวตรง set up ดูมือคนนะเดี๋ยวครูโบกให้เดินคือเดินพร้อมกันนะ พร้อมเดี๋ยวเราจะเล่นเพลงกาวกีฬาเพื่อเดินเข้าสนามเตรียมหนึ่ง สอง หนึ่งสองสามแต๊กแต๊ก ตอนนี้ทุลักทุเลนะครับมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งถือคาเบลนะครับ ใจเย็นแต๊ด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  มาดูความ ครั้งแรกนะครับที่เราเล่นเพลงแล้วก็จะเดินเข้าสนามนะครับมาดูกันว่าพวกเขาจะทำได้ขนาดไหนนะครับ แถวหน้านี่เป็นตัวแปรสำคัญเลยนะเพราะถ้าแถวหน้ามึนนี่แบบคนอื่นตายเรียบนะครับ เพราะฉะนั้นแถวหน้าสำคัญนะ ตอนนี้เต็มสนามไปแล้ว <laughs> เด็กๆก้าวยาว ก้าวสั้นเจเจก้าวสั้น ก้าวสั้นก้าวสั้น ก้าวสั้นก้าวสั้น ฟอยฟอยก้าวสั้นก้าวสั้น ก้าวสั้นเออก้าวสั้นไว้ ก้าวสั้นไว้ลูกก้าวสั้นไว้ ก้าวสั้นก้าวสั้น อันนี้หนูไม่ได้ก้าวสั้นครับหนูขาสั้น แถวหายแถวหาย เพื่อนหายแล้วลูกเพื่อนหายแล้วเดินให้ทัน โอเคสำหรับผลประกอบการเช้านี้ก็ เป็นไปตามคาดนะครับเป็นไปตามคาดนะแต่ละวันเราก็ตั้งมีต้องมีตั้งเป้าไว้นะ เราจะตั้งเป้าหมายไว้แต่ละวันว่าได้ขนาดไหนประมาณไหนนะครับอันนี้ต้องเข้าใจว่าครูหมูไม่ใช่ไม่ใช่สายวงโยนะครับครูหมูจะไม่เป๊ะเท่ากับวงโยแล้วก็อาจจะไม่ฝึกเด็กๆได้ไม่ดีเท่าครูวงโยเขานะครับเพราะว่าเราต้องทำหลายๆวงสอนด้วยทำวงลูกทุ่งด้วยแล้วก็ฝึกนักร้องฝึกนักฝึกทุกอย่างนะครับฝึกทุกอย่างเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาเป๊ะในเรื่องเดียวเราจะใช้เวลาเยอะเกินไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่าเราฝึกแตรวงด้วยนะครับแตรวงของเราก็สองชุดทั้งชุดใหญ่ชุดเล็กนะครับผม อ่าสุดท้ายนี้ขอวัดกึ่นพวกเขาโดยการปรับแถวอัตโนมัติเป็นแถวเดี่ยวนะดูที่พวกเขาจะเข้าใจไหมครับว่าแถวเดี่ยว โดยเฉพาะน้องน้องๆเนี่ยน่ากลัว อ่าแถวเดี่ยว ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในท่าเข้าแถวนะเขาจะเขาจะเห็นนะครับว่าใครต่อใครต่อใครแต่ว่าตอนนี้เมื่อกี้เมื่อกี้เรารวมเพื่อประชุมแถวก็จะสเปะสปะนะครับ โอเคถือว่าเข้าใจ นี่บางขั้นตอนก็ไม่ยากนะครับบางขั้นตอนก็ไม่ยากแต่บางขั้นตอนก็ฝึกยากนะอย่างเช่นการเข้าแถวให้ตรงอะไรเงี้ยเอยการเดินแถวให้ตรง แล้วก็การเดินซ้ายขวาซ้ายเนี่ยหมูว่ายากเลยแหละนะครับจะฝึกแต่ละขั้นตอนนี้มันไม่ง่ายนะครับ นะเพราะนั้นก็โอ้โห ดุริยางค์นี่ก็ไม่ใช่หมูหมูเหมือนกันนะนะของเราก็เอาแค่พอผ่านนะครับนะเราไม่ใช่สายดุริยางค์สายเป๊ะ หรือสายดุริยางค์แบบอูสายวงโยธวาทิตประกวดอะไรเงี้ยอันนั้นเขาเข้มเกินนะครับแล้วก็ครูหมูไม่ได้จบดุริยางค์สายวงอ่าเขาเรียกอะไรสายวงโยธวาทิตมาด้วยเราก็เลยยังไม่รู้ว่าระเบียบวินัยเขาฝึกกันแบบไหนเราก็เอาแค่ตามที่เขาตามที่เราเข้าใจนะครับ เนาะประมาณนี้ รถไฟปูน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  นี่ครับพอเลิกซ้อมแล้วพวกเราก็จะสภาพเป็นแบบนี้อันนี้ยังเข้าไม่หมดนะ อู้อันนี้ยังมีส่วนที่ล้างปากอยู่ข้างนอกนะครับถ้าเกิดเข้ามาหมดพร้อมกันนี่โอ้โหอุญุอายะ ห้องเล็กนะครับห้องเล็กแต่ว่าสมาชิกเราเยอะเราเน้นคนเยอะนะครับเวลาที่เราผลิตคนก็ เน้นปริมาณไว้ก่อนนะส่วนใครที่อยากจะเก่งอยากจะขั้นเทพอะไรก็เดี๋ยวค่อยไปต่อยอดเอาที่ระดับมัธยมเอาหรือไปที่โรงเรียนอื่นก็ได้นะครับครูหมูก็ไม่สามารถฝึกให้เด็กเก่งได้ทุกคนนะครับ เน้นให้เขามีแรงบันดาลใจ รบกวน <laughs> นะครูหมูก็เน้นให้เด็กเขาได้มีโอกาสนะมีโอกาสในการจับเครื่องดนตรีนะครับนะแล้วก็เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เขาเนาะบางคนก็อยากเล่นแต่ว่าอาจจะเล่นไม่เก่งเซนส์ไม่ดีอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับให้เขาได้มีโอกาสได้จับได้ฝึกบ้างนะครับส่วนใครจะต่อยอดก็ไปต่อในระดับต่อไปก็ได้นะเพราะว่าเราสังเกตเห็นว่าเด็กๆเราหลายๆคนนะครับพอไปเรียนมัธยมแล้วก็ไปต่อวงโยธวาทิตแล้วเขาก็เก่งขึ้นนะครับบางคนไปตั้งวงสตริงประกวดอะไรเงี้ยเนี่ยนะครับก็เป็นเด็กเราก็แค่นี้เห็นแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วนะโอเควันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ วันนี้อาจจะเป็นวันแรกในรอบศตวรรษที่เราลงคลิปตรงวันเว้ย <laughs> ที่ไม่ใช่คลิปด่วนป่วนใจ